สวัสดีครับ พบกับหงแดงอีกครั้งกับบทวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคม ศึกจ้าวมวยไทยวันนี้ สี่คู่ที่อยู่ในลายถ่ายทอดสด หงแดงมองว่าเบียดสุดๆ เรทราคาต่อรองที่ออกโดยเซียนมวยนะมองว่าทั้งสี่คู่ในวันนี้ คู่ขี้สูสี เรทราคาต่อรองไม่ห่าง การประกบมวยวันนี้ประกบโดยโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรง คุณวิทยาเพชรสี่หมื่น นี่คุณวิทยาเพชรสี่หมื่นสตาร์ทมานะทั้งสี่คู่ที่ออกมาเนี่ยเบียดสุดๆทั้งสี่คู่ในวันนี้มีใครกันบ้างไปเลย คู่หนึ่งสมิงแดงกอรุ่งธนเกียรติเจอกับบินเหลี่ยมธนวัฒน์ มวยคู่นี้เป็นศึกล้างตา เจอกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สมิงแดงเคยแพ้มา ส่วนคู่สองชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองเจอกับสิงห์โดมทองมวยหนึ่งหกแปด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คู่สามคู่เอกมงคลแก้วสอสมหมายวันนี้ต่อน้ำหนักสองปอนด์ เจอพลอยวิทยานายกวิทย์ทุ่งสง มงคลแก้วมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าพลอยวิทยาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ต่อสองปอนด์นะ คู่สี่ ธนูพิษสิทธิยอดธนู เจอกับแหวนเพชรเล็ก เอฟ เอ Group แหวนเพชรเล็กนี่มาแทนคิวทองนะคิวทองป่วยไม่สบาย วันนี้ได้แหวนเพชรเล็กมาแทน วันนี้ซ้อยกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปด โอ้ทั้งสี่คู่ที่ว่ามาเนี่ย เรทราคาต่อรองแพงสุด สิบเอ็ดแปด เอฟ ซี นะถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ามีโฆษณา ดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งศึกล้างตานะ สมิงแดงกอรุ่งธนเกียรติ หรือเพชรสี่หมื่นวจักรวุฒิคนเดียวกัน วันนี้เจอบินเหลี่ยมธนวัฒน์หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมวยคู่นี้เคยแพ้กันมา เป็นสมิงแดงนะ เคยแพ้บินเหลี่ยมธนวัฒน์มาเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนหกสี่ สมิงแดงเนี่ยจากสุราษฎร์ธานีปีนี้สิบเจ็ดแล้ว ส่วนบินเนี่ย สิบหกจากสงขลา เป็นมวยคนละทรงนะ สมิงแดงนี่เข่าในอาชีพ ขณะที่บินเนี่ย จังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย วงในเนี่ยขวางหน้าแทงก็ทำได้ดี ระยะประชิดนี่มีศอก มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่สมิงแดง มองว่าสมิงแดงวันนี้นะ ต้องทำการบ้านมาเป็นอย่างดี วงนอกไม่เล่นนะยืนยิ้มไม่ได้ แข้งซ้ายของบินเนี่ยเขาธรรมดาที่ไหน ขณะที่ระยะประชิดเล่นข่าววงในเนี่ยระวังศอกของของบินด้วย ไม่ใช่เข้าไปไม่มีอาวุธนำทะเลอะทะล่าเข้าไปนี่เจอบวกหมัดบวกศอกได้ วันนี้นะ สมิงแดงจะต้องมีอาวุธนำเตะขวา ขณะที่วงในเนี่ยระวังศอกด้วยเตะขวานำก่อนต้องมีอาวุธนำส่วนบินเนี่ยในไม่เล่นผลักออกวางแข้งผลักออกวางแข้ง มวยคู่นี้มองว่าเบียดแต่หงแดงชอบไปที่สมิงแดง วันนี้ปิดแข้งซ้ายของบินได้นะเดินกระทุ้งเข่าวงในเสียบไปเรื่อยเสียบไปเรื่อย จะเบียดเฉือนชนะแก้มือได้เป็นผลสำเร็จ ไปที่คู่สอง คู่สองชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองเจอกับสิงห์โดมทองมวยหนึ่งหกแปด ร้อยยี่สิบสาม ชาญยุทธเนี่ย ยี่สิบสามจากอุบลนะขณะที่สิงห์โดมทองเนี่ยยี่สิบสามจากปัตตานี มวยคู่นี้ ฝีมือเจอเข่าใน ฝีมือนี่ชาญยุทธชาญยุทธเนี่ยซ้ายหน้าดีมาก ส่วนขวาหลังก็เป็นทีเด็ด มองว่าชาญยุทธวันนี้ไม่ปะทะ วันนี้จะต้องชิงออกจังหวะฝีมือ ส่วนสิงห์โดมทองเนี่ย เข่าในนะเป็นมวยขวาเข่าใน วงนอกนี่มีแข้งขวาระยะประชิดนี่มีศอกส่วนวงในเนี่ยโอ้โห คีบแล้วตีคีบแล้วตีนี่ถือว่าเป็นจุดแข็ง มวยคู่นี้คนละทรงจังหวะฝีมือเจอเข่าใน ชาญยุทธเนี่ยผลักออกวางแข้งขวาคา ถีบขวาวางซ้ายหน้าคา สร้างปัญหาไปเรื่อยนะไม่ให้สิงห์โดมทองนี่เกาะเกี่ยวได้ ขณะที่สงสิงห์โดมทองนี่นอกไม่ได้นะ นอกยืนยิ้มไม่ได้แข้งของชาญยุทธนี่เขาดีเยี่ยม วันนี้ต้องเดินคว้าเดินเบียดเดินบทต้องมีอาวุธนำเลยนะถ้าว่าไปไม่มีอาวุธนำเนี่ยโดน ซ้ายหน้าก็ดี ระยะประชิดศอกก็ดีโอ้โห ชาญยุทธเนี่ย ถือว่าเป็นมวยมีของ แล้วคมด้วยเข้าไปไม่ดีดีไม่ดีทะเลอะทะล่าเนี่ยเจอโบกหมัดโบกศอก วันนี้หงแดงชอบไปที่ชาญยุทธมองว่าชาญยุทธนี่มวยเหลี่ยมจัด อาวุธหลากหลายอาวุธเยอะ ที่สำคัญเก๋าด้วย กล้าออกอาวุธสายตาดี เป็นมวยมีคลาส วันนี้นะ จะเฉือนชนะโดมทองได้แบบสนุกเลทเปิดชาญยุทธต่อ สิบเอ็ดแปด เอฟ ซี ถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปที่คู่เอก คู่เอกมงคลแก้วสอสมหมายวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบห้าเจอพลอยวิทยา นายกวิทย์ทุ่งสง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดต่อสองปอนด์ สมหมาย มงคลแก้วสอสมหมายนี่ยี่สิบเจ็ดจากสารคาม ซ้อมอยู่บูมเด็กเซียน ขณะที่พลอยวิทยาเนี่ย ยี่สิบหกจากนครศรี มวยคู่นี้เป็นมวย หลักเหลี่ยมเดียวกันเลยเตะขวาต่อยขวาวงในมีมีมีเข่า ฟอร์มล่าสุดของมงคลแก้วนะแพ้เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขที่ช่องเจ็ด ส่วนพลอยวิทยานายกวิทุ่งสงเนี่ยชนะเพชรวงันมรัตนบัณฑิต ที่ลุมพินีนะวันนั้นต่อยร้อยสี่สิบมองว่าอืดมากวันนั้นอาวุธแต่ละอย่างเนี่ย ดูว่าวันนั้น ไม่ดีเลยออกไม่ดีเข่าก็ไม่ดีแข้งก็ไม่ดี วันนี้เจอมวยเก๋าอย่างมงคลแก้วนะ ดูว่าเป็นงานยาก วันนี้มงคลแก้วนะ จังหวะฝีมือดูหลักเหลี่ยมนี่ดูดีกว่านิดนึง แข้งขวานี่เตะได้หนักๆขณะที่วงในเนี่ยปล้ำฟัดละตีถือว่าเบียด มวยคู่นี้อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันนะ น้ำหนักสองปอนด์มีปัญหาไหม วันนี้พลอยวิทยามาใหญ่กว่าแน่นอนสองปอนด์อีกคีแหละ แต่วันนี้หงแดงชอบไปที่มงคลแก้วมองว่ามงคลแก้วนี่คลาสมวยดูดีกว่า เตะขวาต่อยขวาเข่าวงในเนี่ยปล้ำฟัดละตีแข็งแกร่ง หลักเหลี่ยมดูดีกว่า วันนี้เลทเปิดขึ้นมาเสมอมงคลแก้วนะ หงแดงชอบไปที่มงคลแก้ว ส่วนคู่สี่ธนูพิษสิทธิยอดธนูเจอกับ แหวนเพชรเล็ก เอฟ เอ Group ร้อยแปด ธนูพิษเนี่ยสิบเก้านะจากอุดรเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือ ส่วนแหวนเพชรเนี่ยแหวนเพชรเล็กเนี่ยมวยขวาสิบห้าจากสกลนครจังหวะฝีมือเหมือนกันเตะขวาต่อยขวา วันนี้หงแดงชอบไปที่ธนูพิษ มองว่าซ้ายของธนูพิษนี่นะโอ้โหเตะได้เป็นชุดเตะเถิดเทิงนะแข้งซ้ายออกได้ดีมากที่สำคัญหน่วยก้านดีด้วย เป็นมวยหน่วยก้านดีหมัดซ้ายก็ออกได้ดีศอกก็ออกได้คม วันนี้นะถ้าเกิดว่าแหวนเพชรเล็กเนี่ย หลงหลักหลงเหลี่ยมนะ หาไม่เจอ ซ้ายเนี่ย ของธนูพิษออกหนักๆเนี่ย ไม่ปิดไม่บังเนี่ยจุกเสียดได้ง่ายๆหงแดงชอบไปที่ธนูพิษ วันนี้ดูว่าครบเครื่องกว่าเก๋ากว่านะ เลทเปิดธนูพิษต่อ ห้าสี่ เอฟ ซี ถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปดูมวยรักมวยชอบของหงแดงชอบที่หนึ่งชอบไปที่สมิงแดง วันนี้ปิดซ้ายของคู่ต่อสู้ให้ได้นะซ้ายของบินระยะประชิดนี่ระวังศอกเก็บสองอย่างได้นี่ จะเฉือนเข้าเส้นชัยล้างตาได้สำเร็จนี่คือชอบที่หนึ่ง เลทเปิดนะสมิงแดงต่อ สิบเอ็ดแปด ชอบที่สองชี้ชัดไปที่ชาญยุทธ วันนี้ชาญยุทธในไม่เล่นนะ สร้างปัญหาให้คู่ต่อสู้เยอะที่สุด ซ้ายหน้าคา คู่ต่อสู้เข้ามาผลักออก ตั้งแขนสู้ ทีบทำลายจังหวะวนไปเรื่อย ในไม่เล่น สร้างปัญหาให้สิงห์โดมทองให้มากที่สุด วันนี้ถ้าสิงห์โดมทองเกาะเกี่ยวไม่ได้ มีโอกาสแพ้สูง วันนี้หงแดงชอบไปที่ชาญยุทธนี่คือชอบที่สองเลทเปิดต่อชาญยุทธต่อ สิบเอ็ด แปด ชอบที่สามชี้ชัดไปที่ธนูพิษ วันนี้ธนูพิษนะ ได้เวทได้พิกัดได้น้ำหนักมาตัวใหญ่กว่าด้วย ซ้ายของธนูพิษเนี่ยโอ้โหจัดจ้านจริงๆเตะได้เป็นชุด คู่ต่อสู้ไม่บังนี่มีจุกมีเสียด นี่คือชอบที่สามธนูพิษเลทเปิดธนูพิษต่อ ห้าสี่ ส่วนชอบที่สี่มองว่าเบียด ที่มองว่าเบียดน้ำหนักสองปอนด์เนี่ย มันเป็นตัวบ่งชิดบ่งบ่งชี้ได้ ว่ามวยจะออกหัวหรือก้อย แต่วันนี้หงแดงชอบไปที่มงคลแก้วมองว่าครบเครื่องกว่า สติปัญญา ไอ คิว ดูเหลื่อมกว่านิดนิด วันนี้นะ จะเบียดเฉือนชนะแบบสนุกด้วย วันนี้อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมัน วันนี้มงคลแก้วพลาดไหม ถ้าพลาดมีสิทธิ์เสร็จ พลอยวิทยาพลาดไหม ถ้าพลาดก็มีสิทธิ์เสร็จมวยคู่นี้เบียดห้าสิบ ห้าสิบ หงแดงชอบมงคลแก้ว เลทเสมอมงคลแก้วนะนี่คือชอบที่สี่ เอฟ ซี ถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เดี๋ยววันเสาร์เจอกันอีกทีชั่งก่อนชกวันนั้นจะได้ทราบว่า ทั้งสี่คู่ในวันนี้ใครมาน้ำหนักเป็นยังไง เรทราคาต่อรองขยับไหม สิ่งเหล่านี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เวลาหมดหมดเวลา พบกันใหม่ชั่งก่อนชกศึกเจ้ามวยไทยเสาร์ที่สิบแปดธันวาคม วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ